วิธีแกะเปลี่ยนหน้าจอ iPhone แบบง่ายๆฮะ วันนี้มาดูกันเลย ร้าน Lucky Phone ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเข้าไปกดไลค์เพจด้วยนะฮะ นี่ฮะ แกะน็อตตูดออก ฟึบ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  แกะน็อตข้างบนฮะ ฝาครอบจอ ปั๊บ นี่จอใหม่เทส สีสวยเฉย ทัชลื่น แกะซีลด้านหลังออกนะฮะ ต่อไปก็แกะอะไหล่จากอีกจอ เอามาใส่อีกจอหนึ่ง ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะฮะ เพราะน็อตจะเยอะมาก แต่ก็วางเป็นกองกองกองแยกไว้ ไม่น่าสับสน ใครๆก็ทำกัน ดูนะครับ แกะ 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 แกะน็อตลำโพงสักสามตัว แกะ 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 งัด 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 แกะออกมาเรียบร้อย งัด งัด ฟึบฟับ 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 ขั้นตอนนี้ระวังแพโฮมขาดฮะ วางฟึบ นี่เรียบร้อย ใส่โฮม ปิดตัวล็อกโฮม น็อตใส่ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ใส่น็อตล็อกข้างจอ ฟึบฟึบ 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 ใส่ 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 นี่ฮะ ขันเข้าไป แล้วก็ขัน ขัน ขัน เรียบร้อย ประกบ เอาแพลำโพงใส่ ที่หายนะ อ๋อ กล้องหน้าจะใส่กล้องหน้าเข้าไป ฟึบฟับ ฟึบฟับ ลำโพง เรียบร้อย ตัวปิดลำโพง ล็อกแน่น ปึ๊บ มีน็อตสามตัวข้างบนใส่ให้ดีนะครับ ไม่งั้นจอจะเป็นรอย ฟ้าบ ลงล็อก แป๊ก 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 กดซ็อกเก็ตลง ปิดฝา ฟืบ ฟืบ ขันน็อตเรียบร้อย ฟืบ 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 เรียบร้อยครับ ติดไว้รับประกันของร้าน Lucky Phone สุดยอด เรียบร้อย ปิด ปั๊บ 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 ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ เรียบร้อย ชิดๆหน่อย งอนิดนึง ใส่น็อตตรงเข้าไปสองตัว ฟึบ ฟึบ อันนั้นเสร็จส่งงานฮะ ขอบคุณครับ